เราสามารถต่อใช้งาน บี ซี สามหกศูนย์ เอ หนึ่ง ร่วมกับหน้าจอ Touch Screen ซึ่งสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ การเปลี่ยนสูตรนะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนสูตรและตั้งค่าส่วนผสมในแต่ละสูตรได้อย่างง่ายดาย เริ่มจากการแก้ไขสูตรในการชั่งสามารถทำได้อย่างง่ายดาย เพียงแค่แตะที่ช่อง Formula ก็จะมี Pop-up เป็นตัวเลขให้เลือกสูตรที่ต้องการใช้ แล้วกด Enter เครื่องชั่งก็จะสามารถชั่งส่วนผสมตามสูตรที่เราเลือกนะครับ กรณีที่เราต้องการแก้ไขค่าน้ำหนักที่ตั้งไว้ในแต่ละสูตรก็สามารถทำได้อย่างง่ายดาย โดยการแตะที่ Target หน้าจอก็จะแสดงค่าน้ำหนักที่ตั้งไว้ ถ้าเราต้องการแก้ไข เพียงแค่แตะที่ช่องที่ต้องการ ก็จะมี Pop-up ขึ้น ให้ตั้งค่าตามต้องการแล้วกด Enter นะครับ เราสามารถดูค่าน้ำหนักที่ตั้งไว้ของแต่ละวัตถุดิบได้ที่นี่นะครับ และค่าน้ำหนักที่ชั่งได้จริงของแต่ละวัตถุดิบที่นี่นะครับ กรณีที่เราต้องการดูค่าน้ำหนักรวมที่ชั่งได้ทั้งหมดของแต่ละวัตถุดิบ ก็สามารถทำได้โดยการแตะที่ Total นะครับ หน้าจอก็จะแสดงค่าน้ำหนักของแต่ละวัตถุดิบนะครับ ที่นี่นะครับ พร้อมกันนั้นยังสมบูรณ์แบบด้วยการสั่งพิมพ์รายงานน้ำหนักที่ชั่งได้นะครับ โดยน้ำหนักที่ชั่งได้ในแต่ละครั้งจะสั่งพิมพ์หลังจากจบการทำงานในแต่ละแบตช์นะครับ ส่วนน้ำหนักรวมของแต่ละวัตถุดิบสามารถสั่งพิมพ์ได้โดยการแตะที่รูปปรินเตอร์นะครับ เครื่องก็จะสั่งพิมพ์รายงานน้ำหนักรวมทันทีนะครับ